หลับ
อ๋อ
แม่หันเอาผู้น้อยหัน
นำมาแอนกุก่อนมาแอนก่อนกุ
แล้วเจ้าเป็นหยังจะเจ้าแทงหัวโลนบ่เจ้านะ
ก่อนมาแอน
อืมแค่หัวโล้น
เป็นหยังคือแทงหัวโลนนี่
หัวมันบาด
เป็นอันนั้นบ่เป็นขี้อัน
ไอ้
ขี้เหือนหันแล้ว
อันนี้บ่
เตะมาไอ้
เออเอาเอาออกเบิ่งดูนะใส่เบิ่งใส่เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดูขอเบิ่งดู
ไอ้ ไอ้เปิดมาปาก
บ่บ่เบิ่งก่อน โอ้มันคือนอนหัวพี่บ่เขาเอาพ่อสิซื้อยามาให้เขาเจ้า
อืม
กับสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนแล้วกับพ่อลุงแม่ป้าเบิร์ดสมองสุบอนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ Billy มาเยี่ยมยามครอบครัวนี่ที่ว่า เราท้องสุดก่อนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เราท้องแหละพอดีอ่าเราอยากให้ Billy พาไปผากท้องแต่ว่าเราหาบ่มีสัมมโนครัว ซึ่งมันยากพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีสัมมโนครัวแหละ Billy ก็ถามเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าว่าเฮ้อเอาสัมมโนครัวมา แต่ใส่สัมมโนครัวยังว่านี่นะ Billy ก็ถามหมู่ที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเวียก แล้วมื้อนี้ก็เลยว่าบ่ได้พาไปผากท้องซ้ำพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ปัจจุบันนี่คือว่าเราคลอดลูกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคลอดลูกแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายปะเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าเพิ่นออกลูกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเห็นเมื่อน่ะคือว่าเห็นนั่งขายหน่อไม้อยู่นี่พี่น้องเอ้ยเราออกลูกแล้ว เอ้า เว้ย เอ้าเราไปใช่นะ
ไปเอาผัวมันน่ะ
อายะ นี่นาย เอ้า เราไปใส่อะนะ อ๋อรถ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  รถรถรถ เอาหน่อไม้บ่ โอ้โอ้ยกมือโบกโบกอีกมาพี่พี่น้อง จะไปยัง โอ้เราไปเอาหน่อไม้บ่พี่น้องซุ่มให้ เอฟ ซี บ้างไปเอาหน่อไม้มาขายบ่หรือยัง เฮ้ย คือยางไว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  เล่าอันนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เราออกลูกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาจึงมา
ปะนายปะนายปะนาย ปะนาย นั่นสิบพันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเราว่าสิบพันเอาบ่แล้ววะ อืม สบายดี นายนายนายสบายดีเออ เออ ออกลูกแล้วบ่
หอกมา
และก่อนใหม่
ก่อนกูปิดนะ
เอาไปใส่ เท่าไรอันนี้ฮะ
พบันไอ้เต
ฮะ
สิพันไอ้เต
สิบพันก็เอามีเงินบ่
เมา
ยืมก่อนดู ใช้ลูกเจ้านะ
ชาวดูคนลาว
เอา เอาเศร้าพันเลย
อ่ะ
เอาเอาก็เอา
ไอ้เจ้า
และก่อนใหม่
ฮะ
ก่อนใหม่
ก่อน
อืม
มาตามแต่เป็ดแต่เป็ด
อ๋อจะให้แม่เจ้าเลี้ยงบ่
เออ อ้าวมีแต่หะ
อืม ฮะ มันขาด
ค่ะ
เอาใบห้าสิบมาให้ยืมมาเอาใบห้าสิบให้เราก็ได้ นี่เอาให้ห้าสิบเลยไม่ละอะไรเนี่ยไม่ดังนะ
น่ะ
อ่ะ
แม่บางบางไอ้
ไม่ละอะไร
ที่พันไอ้
อันนี้ไม่ละ
แบบบนี้
ฮะ
บนี้
เบอร์นี่แปลว่ายังวะ เบอร์
เจ๊เป็ดเจ๊เป็ด
เบอร์นี่นี่แปลว่ายัง เบอร์นี่แปลว่ายัง ฮะฮะ สิบพันนี่เบอร์นิน อันนี้โมเมนต์สิบพันได้นี่ไปห้าสิบ นาย ห้าสิบ เอาให้เลย
เอาเลย
เออสบายดีลุงละสบายด
เอาสิเงือกไปตะไคร้
ี ฮะ
มาตะไคร้
เออคือเบิร์นแก้วจ้าบ่ ห้าก็ออกลูกใหม่ๆนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่งเล่าบ่มีสมโนครัวพี่น้องเอ้ยเนาะผัวเราก็บ่มีเราก็บ่มี สมโนครัว
น่าเจอปุ่งน่าเจอ
ฮะ
น่าเจอปุ่ง
ซึ่ง Billy อะไปถามแล้วเรื่องยาแล้วนี่แล้วเขาจะว่าว่าว่ายาท่านี่เขาจะว่าว่า
เจอไปไปไปที่ไปตรงปานน่ะ
ดีสู้แล้ว เออ
ไอ้
แล้วเขาจะว่าให้ให้ให้เล่าไปพุ่น
ไอ้ปุ่ง
แล้วเขาจะว่านะเขาจะว่ามาเบิ่งก่อนว่ามันเป็นโรคผิวหนังหรือเป็นหยังแล้วว่าเอายาให้ก็ยันบ่ถึกเพิ่นว่า
ตายเยอะแม่ตาย จับเลือดไอ้จับเลือด
อืม เว้าภาษาลาวเนี่ย
เออจับลาว ปลาตับไป
ปะนายอิหยังวะ
หนูตายเย่
เอ้ยเว้าภาษาลาวเนี่ยได้ก็ลืมเลย บอกเราเว้าภาษาลาวนี่
ก่อนกุมะนามก่อนกุมะนามก่อนกเรา
เออปะนายเดียว
แต่ไปเอาก่อน
บอกไม่เท่าลูกเราอยู่ไสนี่ ไม่เท่าว่าพี่ก่อน
อ่ะไปป้าไป ไป ไป ป้าไปไปป้าไป มาตั้งไปป้า
แม่แม่เท่าเลี้ยงบ่
เออ
โอ้
มันบ่มีข้าวเลี้ยงแล้วแม่เอาไปเลี้ยง
โอ้โดยโดยแม่เท่าว่าพี่ก่อนก็ได้แม่เท่า
เลี้ยงลูกก็บ่ฮู้แม่นหยังก็บ่ฮู้
โดยโดยแม่เท่าว่าพี่ก่อนก็ได้แม่เท่า บ่เป็นหยัง
คันว่าสิเลี้ยงลูกจักสิเลี้ยงแนวใด
โดยโดย
อันนี้ก็ย่าหันอันเลี้ยง
โอ้บ่ อืมเราเราบ่มี
ป้ามันเลี้ยงผู้หนึงพอดีมันตาย
เราเราบ่มีเขาเลี้ยง
บ่มีข้าวเลี้ยงบ่มี
ลูกเราเกิดใหม่นี่บ่มีเขาเลี้ยง
อือแต่มันเองก็ยังบ่มียังกินข้าวแม่นี่แม่นี่เป็นผู้เลี้ยงแม่นี่เป็นผู้เบิ่งผู้แยง
โดย
เอาผัวก็ยังบ่วิทแม่อยู่แม่ก็แม่ไม้เฮ็ดแนวใด
โดย
ชัก
เมียก่อนดาวเมียก่อนดาวเป๊ะปันชัย
เก็บผักหักหน่อไม้ขาย
ก่อนกูเมียก่อนดาว
มันลูกบ่มีข้าวกินแล้วก็ปั่นแบ่งกินย่านี่ก็
อันนี้
ผู้ค่อยชองคนนั่น ดองนี่ ปั้นข้าวให้
โอ้แล้วละเล่านี่ว่าง่ายใช่ว่าเขากินตัวเองก็บ่มี
เออ
แล้วยันเลี้ยงลูกบ่ได้
เออ
และลูกนี่แม่เฒ่าเลี้ยงซอยบ่
แม่นแม่นี่แหละเป็นผู้เลี้ยงพุ่นอยู่เฮือนแม่พุ่นไปเบิ่งเอา
โอ้ผู้หญิงหรือผู้ชายนั่น
ผู้หญิง
แต่ผู้หญิง
ผู้หญิง
เอ
สามคนมีแต่ผู้หญิงทั้งเบิดลูกมันบ่มีผู้ชายดอก
อ อันเรากินเรากินนมหยังแม่เฒ่ากินนมอิหยัง
กินนมป่อง
นมป่อง
อืม นมเขาใส่ข้าวจี่หั่นเด้
นมหวานนะ
เออแม่นแล้ว
อันเบิ่ง ยืนใกล้ๆเจ้าก่อนบ่ต้องย้านข่อยเด้อเดี๋ยวเจ้านายสิเอามีให้ เอามีให้จักแก๊สหนึ่งเอาไว้ต้มกิน
เจ้า
อัน กินนมนมนมตัวเขาเจ้าใส่ข้าวจี้น่ะบ่
แม่น
นมหวานนะ
แม่น
เออ
แม่ละเพิ่น เอาเงินให้ คือว่าพวกเอา ในเมืองนี่แหละพวกทหารเขามายามนี่เห็นในอีตนละเพิ่น เอาเงินให้แม่ละแม่ให้ไปไปซื้อนมผงให้มันกินนมของไทยหั่น
นมผงกินนมผงนะบ่ได้นี่
เดี๋ยวนี้หันกินบ่เดี๋ยวนี้หันกินนมป๋อง กินนมผงตำบิดหั่นละบะ เจ็บท้อง
โอ้กินนมผงแล้วเจ็บท้อง
แม่นกินข้าวกับ ข้าวอำเภอว่าของไทยหั่นแหละ
โดยโดย
แล้วก็แม่คือว่าแหละพวกทหารและอีตนชาติและซอยแม่ให้เจ้าเบิ่งแยงดูแลเด้อแม่เด้อเลือดอย่างของเจ้าเจ้าจะปะเจ้าจะถิ่มได้เด้อว่า
โดยโดย
แม่ละเอาไปเลี้ยงแม่ละเอาไปเลี้ยงเขาละช่อยแม่ช่อยแหละ
มีไอ้จ้ะ ไอ้เปิ้ล
ไปซื้อข้าวให้ หลานหันกินปันแห้งเจ็บท้องจนว่าตาโกนโกวัวคุดโอ้ยตายละบัดนี้ บ่เป็นคนแหละบัดนี้แม่ละเลยยายาละแม่ไปชักหน่อไม้ได้อันสิบห้าพันแม่ละไปซื้อนมป๋อง มาต้มต้มแล้วก็ มาให้มันกินแล้วเลยบ่ได้เป็นหยังเดี๋ยวนี้ให้กินแต่แต่นมป๋องหั่น
อืมกินนมนมป่องตัวใส่ข้าวจี้น่ะบ่
แม่น
เจ้าเจ้าเฮ็ดจั่งใดกินใส่ใส่ข้าวบ่
บ่ ก้อยช่องเอาหั่นแหละก็ใส่เต้าคือกัน
โอ้ยเราก็เคยได้ยินพี่น้องเอ้ยนมตัวเขาใจใส่ข้าวจี้หวานๆนั่นเด้
แม่นขึ้นไปเบิ่งรถแม่เฮ็ดให้มันกินหั่นขึ้นไปเบิ่งในเฮือนหั่นก็ได้
โอ้และและแล้วบัดนี้หั่น เจ้าเอามาก้อยใส่น้ำ
แม่น
แล้วให้เรากิน
แม่น
เออ โอ้ออกจักมื้อแล้วนี่แม่เฒ่า
เครื่อง ตั้งแต่วันพฤหัสไล่เบิ่งตั้งแต่วันพฤหัสตั้งแต่เดือนก่อนหั่นไหนวันพฤหัสเดือนก่อนอันนี้ก็ออกเดือนใหม่แหละ
โอ้เราก็บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องเอ้ย เออออกอยู่ไสนี่เราออกลูกอยู่ไส
ออกอยู่เฮือนนี่แหละ
เอ้าผู้ใดเฮ็ดคลอดให้
แม่นี่แหละ
เอ้าแม่เฮ็ดคลอดเองบ่
กับน้องชาย
โอ
น้องน้อง้สาวมันเอง เป็นผู้ค้ำเบิ่งแยง
โอ้
เป็นน้องเองนี่แหละอันนี้ก็เป็นผู้เอื้อยกก
อืม เป็นผู้เอ่ยกก
อืม
เอาหน่อไม้เจ้านี่เขาบ่เอาดอกเขาถือซื่อ
สามคนกับย่ามันนี่แหละ
เออนั่นนั่นบ่แม่เฒ่า
แม่น
จบไป
อืม เพราะว่าเล่าหาทำอิฐน่ะเรายังให้พาไปพุ่นแล้วเราบ่มีสำมะโนครัว
แม่น
เขาถามสำมะโนครัวเด้ บัดนี้มันก็เลยยากเดี๋ยวจะพาไปเด้จะพาไปอยู่นี่ก่อน เออ เดี๋ยวนี้หาข้าวกินทั้งแม่นี่ก็บ่มีข้าวกิน
เออแม่นแหละลูก
อืม แล้วนี้ลูกน้อยก็เจ้ารับภาระดูแลแม่นบ่
แม่นคันบ่ดูแลสิไปปะอยู่ไส ย่าก็เลี้ยงผู้นี้แล้ว
อืมๆ
เล่าก็แม่หมายข้อยก็แม่หมายเลาก็บ่มีข้าวกินข้อยก็บ่มีข้าวกินคือกัน
โอ
ไผสิเพิ่งไผบ่ได้บัดนี้ค่ะ
้ แม่หม้ายคือกันเนาะ
เออ เพิ่นหันก็แม่ไม้แม่นี่ก็แม่ไม้
อือๆๆ
ดองสิเพิ่งดองก็บ่ได้บัดนี้
ต่างคนต่างบ่มี
แล้วปัน เออต่างคนต่างบ่มีแล้วปันกันบัดนี้ ผู้ดองนี่ละเลี้ยงเอาผู้เอื้อยใหญ่นี้ แล้ว
อ๋อ
แม่หันเอาผู้น้อยหัน
นำมาแอนจุ ก่อนมาแอนก่อนจุ
แล้วเจ้าเป็นหยังเจ้าเจ้าแทหัวโล้นบ่เจ้าน่ะ
ก่อนมาแอน
อืมแค่หัวโล้น
เป็นหยังคือแทหัวโล้นนี่
หัวมันบาด
เป็นอันนั้นบ่เป็นขี้ขี้อัน
ไอ้
ขี้เหือนหันแล้ว
อันนี้บ่
เตะไอ้
เออเอาเอาออกเบิ่งดูนะใส่เบิ่งใส่เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดูขอเบิ่งดู
ไอ้ ไอ้เปิดมาปาก
บ่บ่เบิ่งก่อน โอ้มันคือนอนหัวพี่บ่เขาเอาพอสิซื้อยามาให้เขาเจ้าก็
อืม
ก็ว่าเอาเอากล้องมาถ่ายใกล้ๆแหน่
เอาไปต้องปลาไป
พอดี
น้อยยิ่งเปล่า
เบิ่งเบิ่งสิสั่งสิสั่งยาให้เจ้านี่ เออมันเป็นแนวนี้เนาะเออสิเอาให้เขาเจ้าเบิ่งเพราะว่าเขาอยากซื้อยาแล้วเขาเจ้าว่าจักมันเป็นโรคผิวหนังหรือเป็นหยังแล้วเขาเจ้าบ่อยากเอาให้ทั่วทีป
เอาเจาะ เอาไปเจาะ
เออ
เออพอดีจะถ่ายให้เขาเจ้าเบิ่ง เพราะยากแล้ว เราอายเด้เนาะ
อืมอายคือกัน
อืม
เฮือนก็เฮือนยี่ป้ายก็เฮือน
แล้วก็
ยาก็
มันเป็นขี้เหือนคือหมาหั่น
อืม
บ่แม่นว่าเว้า
แต่กี้บ่ได้มีเด้เฮามาตอนนั้น
บ่มี มันหาก็เป็นใหม่นี่
อืม
แต่อยู่นำแม่ตั้งแต่เกิดก็บ่ได้เป็นแนวนี้
ได้
อืมอันปองปอง เจ้าไปเอาอัน เอาเอามี่มา ให้แน่เอาสองแก๊สเด้อ แล้วก็ขนมขนมจักสองซบมาให้ลูกนะ
ไม่ต้องมาตาเตะ
เจ้าเอาไปกินโลดเนาะไม่นะ
จ้า
เออจ้า
เออโอนคือโอนไม่จ้า
อืม
จ้า
อืม
อับ
บ่มื้อนี้ได้แต่มีเพราะว่าเพราะว่าพอดีมีอัน เอฟ ซี เพิ่นซื้ออันมีให้แต่ว่าข้าวน่ะบ่มีแม่เฒ่าข้าวหมดแล้ว ข้าวหมดแล้วมีแต่มีเอาให้สิเอามีให้สองแก๊สเด้อ
จ้า
อืมเอาไว้ต้มกิน ผัวเรานี่ก็ไปไสนี่ผัวนี่
จากหน้าจากหน้าจากหน้า
ผัวก็บ่ได้ข้างเออผัวหันไปเฮ็ดเวียกร่วม
โอ้ไปเฮ็ดเวียกร่วม
ทาง อืมไปทางทาง
ไม่คันคันชักแต่ชักก็ดีพยาธิแน่คันได้เงินนะ
โอ
เปิมละ
มันหักบ่มีเงิน
้
ห้าสิบเปิมละ
เจ็ดสิบพัน
โอ้เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพันบ่
เจ็ดสิบพันก็วางหัน
คันโอเคคันชักแน่ดีเลย
ไผไผล่ะซักให้เจ็ดสิบพันน่ะ
อยู่ตลาดพุ่นแล้วลูกเอ้ย
มาอะโอเคอะอะลัด
ห้านสบายหั่นเด้
เออ
อะลัดดึงอัน
อืม
ชักที่มุชัยเลยปล่อยเลยอันตัวเตานำจะไปหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบ
เปะก็ทำมาอยู่
คันคันไปซักนี่ก็
น่าจะเตะบ้าง เตะจับ
ไม่จ้าบ้ากันหายกัน
มันสิเซาบ่แหละ ข้อยเบิ่งเลาอาการเลามันมันลามเบิดโตแล้ว
เออทำไมก็ว่า
มันลามบ่โตอันแล้วแม่ว่า
เป็น
เยอะแม่
อืมเอาเอาให้แม่เฒ่านั่นก็ได้
เอาเอาไอ้
เอานี่ลูกอะขนมนี่นกออกก็ลูก
ใส่
ขอบใจ
บ้านชู
อืม
ขอบใจไอ้
เอาเอาให้เขาเจ้าอะไรเขาเจ้าปั่นกันเด้อปั่นกันเด้อแม่เฒ่าเด้อมีเด้อ เอาปั่นกันกินเด้อ
ขอบใจไอ้ขอบใจฉันขอบใจ
อืม
ไปขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อไอ้เอ้ย
อืมแม่เฒ่านี่เป็นแม่ไม้บ่
โอ้แม่ไม้หมด
แม่ นแม่ไม้
อืมอันนี้ก็แม่ไม้
แม่ไม้
อืมตาดองเป็นดองกันเนาะเป็นแม่ไม้ อืม ผู้นี้ก็เว้าเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ อืม อันปองมันมีสินอยู่รถนะสองผืนเอามาให้แม่เฒ่านี่คนละผืนไปอยู่อยู่อยู่ทางหลังทางหลังรถไอเอาขึ้นไปเช้านี่ ใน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 แหละไขไขประตูเบิ่งเดี๋ยวสิเอาสินให้เด้อแม่เฒ่าเด้อ
โอ้
เอาสินให้คนละผืนบ่เจ้าได้แล้ว เจ้าได้หลายผืนแล้วเจ้านะ
เอานี่ก็บ้านใน
เปิ้ลมีแต่บาง
เอาเอาไปแล้วไปแล้ว เออออกลูกออกง่ายเนาะที่เจ้าพากันเฮ็ดคลอดเองเนาะ
แม่นง่าย
อืม
เอาแน่กระบายเฮามันแน่
โอ้ แม่เฒ่าเป็นคนบายสองคนนี่แหละ
เฮามันแน่
อืม อันมันมันมีแต่ซองผืนนี่เบิดเท่านี้แหละสินการที่จะเอาให้เจ้าซะเด้อคนละผืนแม่เฒ่าปันกันใช่ เออ เอาอันนี้ของแม่เฒ่าสิเอาตัวใด เออเอาแม่เฒ่าเอาของเจ้าเด้อ
ขอบใจ
โดยขอบใจแม่เฒ่า กอง เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้ อืมสรุปแล้วนี่เจ้าเป็นคนเลี้ยงลูกเล่าเนาะ
แม่น
อืม
เดี๋ยวมันเอายากเลย
เออเอาดีใจนำเพิ่นออกลูกวิทย์แล้วก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ผุนมาแล้วย่างมาแล้วพี่น้องเอ้ยย่างมาแล้ว
มานำโอเคไก่อ่อนหม้อในมานำ
เออ ให้ให้ผู้ใดให้เออให้หลานน้อยได้บ่
เออ
อืม
ก็ชูบ่
พ่อบ่อยู่เนาะ
อยู่ เรื่องร่วม
อืม แท้หัวโลนไผแท้ให้หัวโลนนี่
ผัว
ผัวแท้หัวโลนให้เมีย
แม่
โอ้ย
มันน่ะแทง
ฉันไหม ฉัน
ผัวโกนหัวหัวโลนให้เมียเลยเนาะ
หน้าไหม
อืม
ก็มันน่ะ
มันมันเป็นขึ้นฮอดหัวเนาะเราเป็นอันนี้เนาะ
ของไม่
ว่าเป็นล่ามขึ้นฮอดหัวเนาะ
แม่น
จบแต่
เป็นเบิดกระตนกระโต
ฉันมาแอน
เอ้าคัสัน
อีตานั่นนะคิวรถหันเราเป็นข้าวเดียวหนึ่งเราไปซักดีเลย
โอ้ ไปซักเท่าใดนะ
บางหันหลอดหนึ่งเจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพัน โดยโดยโดย
นี่ละแม่บ่มีเงิน
แม่เฒ่าบ่มีเงิน
แม่นบ่มีปัญญาสิปัวหับลูกลูกเอ้ย
บ่มีปัญญาปัวลูก
แม่น คันว่ายังพอเจ้าจะเก่าเสือ ว่าหลายก็บ่บ่หลายดอกหันแต่ว่าพอได้อยู่พอได้ปัว
แม่เอาต้องแม่โตอันเอ้ย
อืม
ตัวแม่ไก่เปะแม่เปะตัวไก่เปะแม่
แต่ว่า
ความทุกข์
อืม
ตัวทำไมนาย
เอาคันสันเดียวเฮาสิขึ้นไปเวียกก็เด้อแม่เฒ่าเด้อเดี๋ยวบรรณาคันโชคมานบรรณาเดี๋ยวสิจ่ายให้ดอกค่ายาคันโชคมานบรรณาก่อนเด้อ
แม่
เออเดี๋ยวกลับก่อนเด้อเออเอาแม่เฒ่าสบายดีเพิ่นเด้อสบายดีพี่น้อง